แต่เนื่องจากว่าการเจรจาอะไรต่างๆนะครับมันมีหลายระดับ แต่ละระดับก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้นะครับการใช้กำลัง มันจะเป็นหนทางสุดท้ายประมาณนี้นะฮะนี้ในส่วนของกำหนดมันไม่ใช่เส้นตายอะไรนะฮะมันแค่ระดับว่าเขาขอเวลาแล้วเราจะมาให้คำตอบประมาณนี้นะครับเราก็ของเราพร้อมอยู่แล้วครับทหารของเราเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีการฝึกการอะไรตามวงรอบอยู่แล้ว
อยากบอกเรื่องนี้กับประชาชนว่ายังไงนะครับทางครับ
ก็อย่างที่บอกผมเมื่อกี้ผมก็พูดในที่ที่ประชุมมาแล้วนะก็ ในบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามนะ เราก็อย่างขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะปฏิบัตินะครับตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับแต่เนื่องจากว่าการเจรจาอะไรต่างๆนะครับมันมีหลายระดับ แต่ละระดับก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้นะครับการใช้กำลัง มันจะเป็นหนทางสุดท้ายเป็นทางเลือกสุดท้ายซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเขาเขาก็จะยึดถือตามนี้นะครับ ในภูมิภาคของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยความขัดแย้งมันก็จะมีอยู่ ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับรวมทั้งสถานการณ์โลกปัจจุบัน ความขัดแย้งมีอยู่ทั่วโลกแต่ว่าเราอย่าไปเพิ่มนะครับไม่จำเป็นอย่าไปเพิ่มความขัดแย้ง ผมว่านะประเทศรอบบ้านเราเขาเขาคงไม่อยากที่จะ อยู่แล้วลำบากหรือมีสงครามมีอะไรทุกคน ต้องการความสงบสุขทุกคนแล้วครับนะฮะนี้เราก็ต้องให้เกียรติกันนะครับ นี้การเจรจาอะไรต่างๆนะครับมันก็ต้องทำระหว่างรัฐต่อรัฐถูกไหมครับ ผมก็ต้องเจรจากับทาง ทางทหารเมียนมานะครับในส่วนของ ระดับภาคระดับของที่เขารับผิดชอบไปแต่ว่าในเรื่องของกิจการภายในของเขา นะครับที่เกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อยต่างๆมันเป็นเรื่องของเขา ซึ่งเขาต้องไปเจรจาไปคุยกันเองนะครับแล้วเขาเอาคำตอบมาบอกเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะนี้ในส่วนของกำหนดมันไม่ใช่เส้นตายอะไรนะฮะมันแค่ระดับว่าเขาขอเวลาแล้วเราจะมาให้คำตอบประมาณนี้นะครับเราก็ เขาก็ติดต่อผ่านมาซึ่งผมก็ได้มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการ ที บี ซี นะครับก็ก็ไปไปรับฟังแล้วก็ไปเจรจาไปคุยกันว่าเป็นยังไงไปถึงไหนนะครับแล้วเราก็จะรายงานให้กับหน่วยเหนือต่อไปนะครับ
ครับในการเตรียมความพร้อมของเราในด้านสภาพกำลังเนี่ยโอเคใช่ไหมครับ
ของเราพร้อมอยู่แล้วครับทหารของเราเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีการฝึกการอะไรตามวงรอบอยู่แล้ว ช่วงนี้เข้าสู่การฝึกตามวงรอบประจำปี นะไม่ว่าจะเป็นภาคกองร้อยภาคกองพันซึ่งซึ่งมันก็จะมีการ เคลื่อนย้ายกำลังทหารเข้าสนามฝึกอะไรต่างๆก็มีการยิงปืนมีอะไรเป็นธรรมดาตามวงรอบประจำปีอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องป๋าหนุ่ยนะครับ วันนี้ผมมารายงานข่าว นะครับว่า ขณะนี้การประชุมเบื้องต้นนะครับ การหารือและเอ่อเขาเรียกว่าการประชุมร่วมหารือกันระหว่างกองทัพภาคที่สามแล้วก็ ทางส่วนของว้าแดงนะครับ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านแม่ทัพภาคสามเนี่ยท่านก็ยืนยันว่าวันที่สิบแปดก็เอ้ยวันที่สิบแปดก็คือวันนี้เนี่ยนะฮะ ข้อเท็จจริงคือไม่ใช่ deadline ไม่ได้เป็นวันกำหนด ขั้นสุดท้ายที่จะต้อง ดำเนินการมาตรการอย่างอื่นนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ทางแม่ทัพภาคสามเองท่านก็ออกมายืนยันว่า หลังจากมีการพูดคุยกับกลุ่มว้าแดงเนี่ย นะครับก็มีการยืนยันจากว้าแดงว่าจะมีการเคลื่อนอาจจะมีการเคลื่อน กองกำลังตัวเองถอยร่นเข้าไปนะครับแต่ยังไม่น่าจะใช่ช่วงเวลานี้เพราะเนื่องจากว่าทางว้าแดงก็ประสบปัญหา อยู่บางอย่างและอีกอย่างหนึ่งฐานทัพที่เขาลุกล้ำเข้ามาทีละนิดทีละนิดเนี่ย นะครับมันก็มีการก่อสร้างนะสิ่งปลูกสร้างเชิงถาวรนะครับก็อาจจะมีการใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของกองทัพภาคที่สามเองเนี่ยเขาก็ยังยืนยันอยู่ต่อไปว่าการดำเนินการในครั้งนี้ นะเป็นเรื่องที่ดีมีการพูดคุยกันรู้เรื่องนะครับ แล้วก็กองทัพเองเนี่ยก็จะไม่ยินยอมนะครับให้กองทัพว้าแดงเนี่ยลุกอธิปไตยไทยเข้ามาเพิ่มเติมอีกรวมถึงของเก่าที่มีอยู่ต้องเคลื่อนย้ายออกให้หมดนะครับเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง นะทีนี้ในส่วนของ กองกำลังผาเมืองเองเนี่ยนะครับก็เสริมจุดเสริมกำลังทหารเข้าไป นะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้เราจะไม่ยอมให้ทางว้าแดงเนี่ยนะครับแอบลักลอบขยับเข้ามา และที่ต้องไปเสริมกำลังวางกำลังเอาไว้ตรงบริเวณต่างๆเนี่ยนะครับในหลายๆจุดเนี่ย ทางกองทัพภาคที่สามเองก็ยืนยันว่าเพื่อเป็นการจับตาดูนะครับไม่ให้กองทัพว้านะครับทำอย่างอื่นอะไรอีกนอกจากเงื่อนไขที่ได้ตกลงกันไว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในส่วนกองทัพอากาศนั้น ก็ได้มีการฝึกนะครับตามวงรอบอย่างที่เราเห็นอยู่แต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญที่แฝงอยู่เช่น การนำกริปเพนนะครับแสดงแสดงการบิน ตรวจตรวจเขาเรียกว่าตรวจบริเวณรอบๆอ่าวไทยนะครับมีการบินโชว์มีการทำ ยุทธวิธีในการจัดฝูงบินเนี่ยนะครับ นอกจากที่อาจจะเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางการบินแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะให้เห็นถึงว่า เครื่องบินรบแกปเพนเนี่ยนะครับ ยังสามารถทำการบินระยะไกลได้รวมถึง มีการบินโฉบเฉี่ยวไปยังฝั่ง ฝั่งตะวันออกด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่า นอกจากที่เราจะบินนะครับโชว์อย่างเดียวแล้วเนี่ยมันยังส่งผลต่อด้านจิตวิทยา ทำให้ทางกัมพูชาเนี่ยได้เห็นถึงเครื่องบินรบที่มีศักยภาพสูง แล้วก็ทางให้ทางว้าเนี่ยได้เห็นด้วยว่าเราได้นำนะครับ เครื่องบินชนิดใหม่เนี่ยเข้ามาประจำการในกองทัพอากาศ ฉะนั้นสรุปปัญหาในการสนทนาวันนี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่สามเองก็ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นครั้ง ครั้งนี้ครั้งแรกและครั้งเดียวจบนะครับในส่วนหน้างานเนี่ยนะครับกองกำลังผาเมืองจะเป็นผู้ประสานอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะครับจึงขอให้คนไทยเนี่ยได้สบายใจว่าหลังจากนี้ไปนะครับทัพภาคที่สามรวมถึงกองกำลังผาเมืองจะจับตาเฝ้าระวัง ดูการเคลื่อนย้ายนะครับของทางว้าแดงนะฮะสรุปคือว้าแดงอาจจะต้องถอยแล้วนะครับอาจจะต้องมีการเคลื่อนกองกำลังเข้าไปในเขตของตนเอง ซึ่งทางแม่ทัพภาคสามบอกว่าถ้าเกิดว่า ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะทางว้าเนี่ยถ้ายังไม่เคลื่อนยังไม่มีการขนย้ายกลับเข้ามาในถิ่นฐานของตัวเองนั้น นะครับทางกองทัพภาคที่สามจะมีมาตรการขยับขึ้นสูงกว่านี้ซึ่งการใช้กำลังรบนั้นทาง แม่ทัพภาคที่สามก็ยืนยันว่านั่นคือมาตรการสุดท้าย แต่มาตรการเบื้องต้นมีการเจรจาและตกลงกันได้ นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับการเจรจาครั้งนี้นะครับ ทำให้ว้าเนี่ย นะครับจะต้องนะถอยร่นลงไปในเขตของตัวเอง สำหรับคลิปนี้นะครับช่องไหนนะครับหรือจะเป็นยูทูบเบอร์หรือ TikToker จะนำไปใช้ นะครับทางช่องป๋าอนุญาตนะครับถ้าเกิดท่านใดเห็นว่ารายการนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากสนับสนุนช่องด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับทำให้ช่องป๋า มีกำลังใจในการทำข่าวข่าวต่อไปขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ